ผมไปโลกหลังความตายมาครับ และนี่คือ Dream Story นะครับ ไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะครับ ผมฝันว่าผมไปโลกความตายมา แต่โลกความตายในฝันของผมมันเป็นเวอร์ชันที่แปลกประหลาดอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ คืนนั้นครับผมฝันว่าผมเนี่ยอยู่ดีๆก็ผ่านม่านพลังอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แล้วก็ทะลุไปอีกโลกหนึ่ง แล้วก็มีผู้คนมากมายเต็มไปหมดเลย แต่อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเหมือนเป็นเกาะลอยฟ้าอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันไม่ได้ลอยฟ้าจริงๆนะ มันเป็นเกาะ ที่ เลยนอกเกาะไปมันไม่มีอะไรเลยอะมันเป็นเกาะที่อยู่ที่ไหนสักที่ที่ โล่งๆกว้างๆไม่มีอะไรเลย ผมนั้นก็ลองเดินสำรวจไปครับ บทสนทนาของคนที่นั่นก็จะประมาณว่าเป็นอะไรตายมาทำไมถึงตาย ตายมาได้นานเท่าไหร่แล้ว อะไรเขาจะคุยทักทายกันประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง มันน่าแปลกตรงที่ว่าผมไม่โดนถามเลย ผมก็เดินไปเดินเล่นไปไม่มีใครถามผมเลย แต่จุดที่ผมสนใจในฝันครั้งนั้นมีอยู่2ที่ด้วยกันครับ ที่แรกเนี่ย ลักษณะมันคล้ายๆกับโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลในโลกหลังความตาย คือผมอะเข้าไปเลยนะในโรงพยาบาล ข้างในอะมันเหมือนโรงพยาบาลในชีวิตจริงเลยครับ คล้ายๆกันเลย ก็จะมีนางพยาบาลแต่งชุดพยาบาล เป็นคนปกติเนี่ยครับ แล้วก็ มีเข็นรถ มีคนไข้ มี เหมือนเลย มันโลกหลังความตายยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ระหว่างที่ผมเดินสำรวจดูก็มีนางพยาบาลคนหนึ่งครับ มาทักผม คุณ เป็นคนไข้หรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แต่คุณดูป่วยนะ คุณตายมานานยัง หรือว่าคุณยังไม่ตาย แล้ว มาอยู่ที่นี่ได้ไง ไม่รู้เหมือนกันครับ มาเดี๋ยวฉันตรวจอาการให้ เร็ว จู่ๆผมก็โดนจับขึ้นเตียงเฉยเลยครับ แล้วก็ เข็นไปไหนก็ไม่รู้อะแล้วเขาก็ตรวจผมครับ ซึ่งตอนตรวจผมอะมันเหมือนโรงพยาบาลปกติเลยอะแล้วเขาก็บอกอาการผมครับว่า ผมอะ ยังไม่ตาย ถือว่าป่วยนะ แปลกไหม ผมอะยังไม่ตาย แต่เขามองว่ามันคืออาการป่วยครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ย รีบออกไปจากที่นี่ซะ กลับไปสู่จุดที่ที่เรามา เพราะว่าตรงนี้เป็นโลกแห่งความตาย ถ้าเราอยู่นานไป เราจะตายจริงๆนะ มันยังไม่ถึงคราวตายของเรา แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง เขาพูดอย่างนั้นนะครับ ผมก็บอกอ๋อได้ครับได้ครับ ทันทีที่ผมออกจากโรงพยาบาล ผมก็ ฝันนี้มันแปลกๆเว้ย อ้าว เรารู้ตัวว่าฝันแล้วนี่หว่า ฝัน เราฝันมา นี่มันคือโลกความตายในฝัน ผมก็เลย โอเค ยังไม่ไปยังไม่ออก <laughs> ผมเที่ยวเล่นก่อนผมก็เดินไปครับก็ไปรู้จักกับป้าคนหนึ่งคุณป้าเขาก็เหมือนทำขนมขาย โลกหลังความตายมีขนมขายด้วย <laughs> เขาก็ทำขนมทำขายอะไรไปแล้วผมก็คุยกับป้าครับก็คุยสัพเพแล้วเลยครับป้าทำอะไรอยู่อ๋อป้าทำขนมอย่างงู้นอย่างนี้ระหว่างที่ผมคุยกับป้าครับผมจำสถาปัตยกรรมได้มันแปลกประหลาดกว่าจุดที่โรงพยาบาลอยู่ คือจุดที่โรงพยาบาลอยู่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เหมือนโลกเราปกตินั่นแหละแต่จุดที่คุณป้าอยู่อ่ะ มันเหมือนอีกซีกหนึ่งของเกาะแล้วสถาปัตยกรรมมันต่างกันครับมันเต็มไปด้วยเศษเหล็ก เป็นเหล็กแปะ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 บ้านก็เป็นบ้านที่ประกอบไปด้วยไม้บ้างเหล็กบ้างสลับกันไปมันเหมือนเอาของเหลือมาประติดประต่อกัน ยานพาหนะผมจำได้ยานพาหนะเลยนะยานพาหนะ มันก็เป็น ยางเป็นเหล็กเป็นวัสดุเศษอะไรไม่รู้มาแปะแปะแปะ เป็นรถแล้วมีรถอยู่คันหนึ่งผมจำได้เลยส่วนที่เป็นล้อมันไม่ใช่ล้อครับแต่มันเป็นขา เป็นยานพาหนะที่เป็นขาเดินแต่รูปร่างเหมือนรถอ่ะ มันเหมือนหุ่นยนต์อะไรทำนองนั้นอ่ะนะหุ่นยนต์รูปร่างรถแล้วเดินทางด้วยขา ผมก็เลยสงสัยครับแล้วก็ลองถามคุณป้าดูคุณป้าครับทำไม รถแถวนี้มันรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะครับไม่เหมือนเห็นฝั่งนู้นเขาเลย อ๋อหนู คือ เราแบ่งชนชั้นกัน ฝั่งชนชั้นสูงเขาก็จะได้ใช้ของที่เหมือนโลกมนุษย์ เหมือนโลกปกติ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่มีบุญน้อยหน่อยเป็นชนชั้นล่างก็จะต้องอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ก็จะมีเศษขยะเศษเหล็กอะไรเนี่ยเขาก็เอามาประยุกต์ใช้กัน มันเป็นกฎของที่นี่ เหรอครับ พอดีป้าจะไปซื้อของพอดีจะไปด้วยกันไหม ผมจะได้เดินทางไปที่ไหนก็ไม่รู้ในฝันครับคุณป้าก็พาผมขึ้นรถไปครับซึ่งรถคุณป้าเฟี้ยวมากอ่ะมันคือเศษเหล็กแปะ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 ซึ่งไม่น่าจะขับได้อ่ะแล้วส่วนล้อของคุณป้า ด้านหลังอ่ะล้อหลังนะสองล้อหลังนะเป็นล้อครับแต่ว่าข้างหน้าเป็นขา อย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วผมก็ไปนั่งครับแล้วก็มีเศษเหล็ก เต็มไปหมดเลยแล้วผมก็มองแล้วป้าเขาก็ขับรถไประหว่างขับรถไปป้าก็เล่าให้ฟังครับว่า จริงๆอ่ะป้าก็ไม่มีใครมาเยี่ยมนานแล้วเหมือนกัน เวลาใครตายมาส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แหละแต่ไม่ค่อยมีใครมาคุยกับป้าหรอกส่วนใหญ่มาซื้อขนมแล้วก็ไปส่วนคนที่ได้อยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะโชคดีหน่อยเขาก็จะมีข้าวปลาอาหารให้กันอยู่แล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกดีเนี่ยป้าก็ต้องขับรถไปฝั่งนู้นแหละเพื่อไปตลาดไปซื้อของมาทำขนม อ๋อครับครับ แล้วป้าอยู่ที่นี่มานานยังครับโอ้ยป้าจำไม่ได้หรอกป้าอยู่มาแทบจะชั่วชีวิตแล้วหนู จำไม่ได้แล้วว่า นี่มันปีที่เท่าไหร่ และหนูล่ะ ตายมานานยัง อ๋อ ผมยังไม่ตายครับป้า ตอนนั้นผมยังไม่ทันคิดครับว่าควรจะตอบว่าอะไรผมตอบตามความจริงไปเลยว่าผมยังไม่ตายเอ้าเหรอหนู แล้วหนูมาได้ยังไงอ่ะ ไม่ ผมลังเลครับว่าจะตอบว่าอะไรดี แต่ไหนๆก็รู้ตัวว่าฝันแล้วนี่ คือ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่เป็นอะไรผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับแต่ว่า ผมฝันมา เอาเหรอ แล้วที่นี่เป็นโลกแห่งความตาย คนฝันเข้ามาได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ หรือจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่โลกความตายหรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้วป้าไม่ได้อยู่ที่นี่นานหลายปีหรอก แต่ ป้าอยู่มาแค่ไม่กี่นาทีเองแต่เข้าใจว่าอยู่มาหลายปีหรือเปล่าครับ แล้วป้าเขาก็จอดรถครับ แล้วป้าก็เหมือนนั่งพิจารณาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนผมเริ่มรู้สึกผิดแล้วที่พูดไปอย่างนั้นครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าทำผิดทำถูกยังไงนะแต่ก็ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปต่อยังไงอ่ะ แล้ว ถ้าหนูตื่นป้าจะเป็นยังไงอ่ะ ก็ ป้าก็คงอยู่ที่นี่ต่อไปนั่นแหละมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วหนูจะตื่นยัง เหมือนจะใกล้แล้วครับ เวลาแบบนี้แหละผมชอบตื่น อ๋อจ้ะถ้าหนูฝันมาอีกก็อย่าลืมแวะมาหาป้านะ อย่าลืมแวะมาหาป้าอีกแล้วไหนจะป้าร้านกาแฟ ไหนจะพี่ๆลุงๆน้องๆในเมืองลับแลไหนจะใครต่างๆนานาที่ผมเคยพูดคุยในความฝันน่ะไม่รู้ทำไมมันมีลักษณะเนี้ยเยอะมากเลยว่า กลับมาหาเขาบ้างนะหรือว่าอย่าลืมนะ อะไรทำนองนั้นนะครับผมมีความรู้สึกเนี้ย วนอยู่ในใจ จนผมตื่นขึ้นมาเลยผมก็ตื่นนะตอนนั้นนั่นแหละครับ แล้ว ผมอธิบายความรู้สึกตอนเช้าวันนั้นไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าเพื่อนฝันอย่างนี้จะรู้สึกยังไงครับ